สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Duoke Training ฉันคันแคนดีจาก Duoke และฉันจะเป็นไกด์ของคุณในวันนี้เพื่อแสดงให้เห็นถึงเสน่ห์ที่โดดเด่นของฟีเจอร์การจัดสรรบริการลูกค้าของ Duoke ก่อนที่เราจะเริ่มต้น หากคุณมีคำถามหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมทีมงานมืออาชีพของ Duoke พร้อมเสมอที่จะตอบคำถามของคุณ อันดับแรกเรารวบรวมข้อมูลลูกค้าจากหลายแพลตฟอร์มบนหน้าเดียว โดยพิจารณาจากสิ่งต่อไปนี้ หนึ่ง. ปรับปรุงประสิทธิภาพการทำงาน โดยการรวมคำถามจากลูกค้าจากแพลตฟอร์มต่างๆ เช่น Shopee Lazada TikTok ลงในหน้าจอเดียวกัน เจ้าหน้าที่บริการลูกค้าของเราสามารถเรียกดูและจัดการคำถามจากทุกแพลตฟอร์มได้อย่างรวดเร็ว โดยไม่จำเป็นต้องสลับระหว่างแพลตฟอร์มบ่อยๆ ทำให้ประสิทธิภาพการทำงานและความเร็วในการตอบคำถามดีขึ้นอย่างมาก สอง. ใช้ฟังก์ชันการแจกจ่ายข้อมูลหลายแพลตฟอร์ม การแจกจ่ายข้อมูลหลายแพลตฟอร์ม เป็นขั้นตอนสำคัญในดีไซน์ของเราแม้ว่าข้อมูลจะแสดงผลบนหน้าเดียว แต่ระบบของเราสามารถระบุและแยกแยะคำถามจากแพลตฟอร์มต่างๆ ได้อย่างชาญฉลาดและแจกจ่ายให้กับทีมบริการลูกค้าหรือบุคคลที่รับผิดชอบได้ โดยอัตโนมัติตามกฎ หรือความสำคัญที่ตั้งค่าไว้ล่วงหน้า ซึ่งช่วยให้การไหลเวียนของข้อมูลเป็นไปอย่างมีระเบียบ และแต่ละแพลตฟอร์มได้รับบริการที่มีความเชี่ยวชาญและตรงเป้าหมาย สาม. ปรับปรุงประสบการณ์ของลูกค้า จากมุมมองของลูกค้าไม่ว่าพวกเขาจะติดต่อเราผ่านแพลตฟอร์มใดก็ตามพวกเขาสามารถได้รับบริการที่มีประสิทธิภาพ และสม่ำเสมอการรวบรวมการประมวลผลข้อมูล ช่วยลดเวลาที่ลูกค้าต้องรอการตอบกลับทำให้ความพึงพอใจ และความภักดีของลูกค้าดีขึ้น นอกจากนี้ยังช่วยให้ลูกค้ามีช่องทางการสื่อสารที่สะดวกยิ่งขึ้น โดยไม่ต้องกังวลเรื่องอุปสรรคในการสื่อสารเนื่องจากความแตกต่างของแพลตฟอร์ม ฉันเชื่อว่าหลาย ๆ ผู้ขายอาจจะยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับหน้าการแชทใหม่ และบางลูกค้าได้ตั้งค่าการจัดเส้นทางแล้ว แต่พวกเขาไม่เข้าใจเกี่ยวกับกฎการจัดเส้นทาง ซึ่งทำให้พวกเขาคิดว่าข้อความสูญหายไปต่อไปนี้ฉันจะสอนวิธีการตั้งค่าฟังก์ชัน การจัดเส้นทาง และวิธีการโอนลูกค้าในหน้าทั้งใหม่ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ลงชื่อเข้าใช้บัญชีหลักของ Duoke คลิกที่การตั้งค่าตอบกลับ ขั้นตอนที่ สอง คลิกแก้ไข เลือกรูปแบบมอบหมาย จัดสรรตามร้านค้าหรือการตั้งค่าการแชทขั้นสูง เลือกเวลา สนทนาสิ้นสุด เลือกกฎ หลังจากออฟไลน์ ส่วนแรก การจัดสรรแบบเทมเพลต มี สอง รูปแบบมอบหมาย หมายเลขหนึ่ง จัดสรรตามร้านค้าหมายความว่า บัญชีใด ๆ ที่มีสิทธิ์ เข้าถึงสามารถดูและตอบกลับการแชทของร้านค้าที่กำหนด เหมือนกับเทมเพลตก่อนหน้าตราบใดที่คุณมีสิทธิ์ ในการเข้าถึงร้านค้าคุณจะเห็นข้อมูลลูกค้าทั้งหมด หมายเลขสอง การตั้งค่าการแชทขั้นสูงหมายความว่า หากเลือกตัวเลือกนี้ระบบจะทำการจัดสรรข้อมูลลูกค้าจากบัญชีหลักของ Duoke ไปยังแต่ละบัญชี โดยอัตโนมัติ และแต่ละบัญชีจะไม่แทรกแซงกัน แต่มี สอง จุดที่ต้องทราบ หนึ่ง บัญชีหลักของ Duoke สามารถเห็นข้อมูลลูกค้าในร้านค้าทั้งหมด หากหนึ่งในบัญชีย่อยเปิดข้อมูลลูกค้าแต่ไม่ตอบกลับสถานะที่ยังไม่ได้อ่านบนบัญชีหลักจะไม่หายไปแต่สถานะที่ยังไม่ได้อ่านบนบัญชีย่อยจะหายไป สอง ขณะนี้แต่ละบัญชีสามารถจัดสรรข้อมูลลูกค้าได้สูงสุด ห้าร้อย รายการหากเกิน ห้าร้อย รายการคุณจะต้องปิดการสนทนาโดยตรง หรือรอให้ระบบปิดการสนทนาโดยอัตโนมัติ โดยรวมแล้ว บัญชีหลักเป็นผู้เชี่ยวชาญรอบด้านสามารถดูและตอบกลับการแชทของทุกคน ได้บัญชีผู้จัดการ มีอำนาจในการดูการแชทของร้านค้าที่รับผิดชอบเท่านั้นบัญชีบริการลูกค้า มุ่งเน้น และมีประสิทธิภาพสามารถดูและตอบกลับการแชท ที่ได้รับมอบหมายให้เท่านั้น ส่วนที่สองสนทนาสิ้นสุด สามารถสิ้นสุดด้วยตนเอง หากผู้ซื้อไม่ตอบสนองและแชทสิ้นสุด หากไม่มีข้อความใหม่ภายใน ห้า นาทีหลังจากที่เจ้าหน้าที่ตอบกลับการสนทนาการสนทนาจะสิ้นสุดโดยอัตโนมัติในความเงียบ หมายความว่าหากเจ้าหน้าที่บริการลูกค้าได้ตอบกลับข้อมูลของลูกค้า และผู้ซื้อไม่ได้สอบถามเพิ่มเติมระบบจะสิ้นสุดการสนทนาโดยอัตโนมัติใน ห้า นาที ในกรณีที่จำนวนการรับการบริการของเจ้าหน้าที่บริการลูกค้าถึง ห้าร้อย รายการระบบจะทำการจัดสรรข้อมูลลูกค้าใหม่ให้กับเจ้าหน้าที่บริการลูกค้าและหมุนเวียนไปเรื่อยๆฉันขอแนะนำว่าหากมีข้อมูลลูกค้าจำนวนมากควรตั้งค่าเวลาที่ หนึ่งถึงสอง นาที เพื่อให้เวลาสิ้นสุดขององค์ระบบสั้นลงผู้ใช้ดูโอบางคนอาจมีคำถามเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นหากผู้ซื้อมีการปรึกษาใหม่หลังจากที่ข้อความสิ้นสุดแล้ว ระบบจะทำการกระจายข้อมูลไปยังเจ้าหน้าที่บริการลูกค้าคนอื่น ส่วนที่สามหลังจากออฟไลน์เมื่อเจ้าหน้าที่บริการลูกค้าหยุดงานหรือพักผ่อนการสนทนาที่พวกเขาดูแลสามารถมีสองตัวเลือก ยังคงอยู่ในบัญชีบริการลูกค้าเดิมถูกโอนย้ายอัตโนมัติไปยังผู้อื่นเพื่อให้การสนทนาไม่ถูกตัดขาด โอเค วิธีการตั้งค่าปริมาณการรับการสนทนาของบัญชีผู้จัดการ บัญชีระดับซูเปอร์ไวเซอร์ บัญชีพนักงาน ขั้นตอนที่หนึ่ง ลงชื่อเข้าใช้บัญชีดูโอและคลิกที่การตั้งค่าบริการ จากนั้นคลิกที่การจัดการบริการลูกค้า ขั้นตอนที่สอง คลิกที่การจัดการพนักงาน ค้นหาบัญชีย่อยที่ต้องการตั้งค่า คลิกที่แก้ไข ขั้นตอนที่สาม เลือกสิทธิการสนทนาสำหรับบัญชีย่อยที่เกี่ยวข้อง บริการลูกค้า การจัดการแชทเศร้าหากฟังก์ชัน การจัดเส้นทางขั้นสูงเปิดใช้งาน เจ้าหน้าที่บริการลูกค้าทุกคน จะเห็นการสนทนาในร้านค้าที่พวกเขารับผิดชอบ และมีสิทธิ์เข้าถึงเท่านั้น การบริหารจัดการ เซสชั่นการดูแลเศร้าผู้จัดการ ที่ได้รับอนุญาตเช่น ผู้ดูแลบริการลูกค้าหรือเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการสามารถดูและตอบกลับการสนทนาทั้งหมด ในร้านค้าที่พวกเขารับผิดชอบฟีเจอร์นี้เหมาะสำหรับบุคลากร ฝ่ายจัดการที่ต้องการตรวจสอบสถานการณ์การแชทอย่างครอบคลุม วิธีการเริ่มรับข้อความหลังจากการตั้งค่าเสร็จสิ้น ขั้นตอนที่หนึ่ง คลิกที่บันทึกการรับการสนทนา เพื่อดูว่าเจ้าหน้าที่บริการลูกค้าคนใดได้ให้บริการกับลูกค้านี้ ขั้นตอนที่สอง คลิกที่นี่เพื่อเริ่มให้บริการกับลูกค้านี้ วิธีการโอนข้อความระหว่างกระบวนการรับการสนทนา ในการโอนลูกค้าไปยังบัญชีย่อยให้คลิกขวาที่ข้อมูลการโอนเลือกบัญชีย่อยที่ต้องการโอนไปกรอกเหตุผลในการโอนแล้วคลิก บันทึก จากนั้นบัญชีย่อยจะสามารถดูข้อมูลลูกค้าได้อย่างไรก็ตาม หากมีบัญชีย่อยสองบัญชีทำไม จึงเลือกได้เพียงบัญชีเดียว และอีกบัญชีหนึ่งไม่สามารถเลือกได้ เนื่องจากบัญชีอื่นมีสิทธิ์เข้าถึงในระดับผู้ดูแลระบบในขณะที่บัญชี หนึ่ง สอง สาม แอท หนึ่ง สอง สาม ดอท คอม มีสิทธิ์เข้าถึงในระดับบริการลูกค้าผู้ดูแลระบบสามารถดูข้อมูลลูกค้าทั้งหมดที่มีสิทธิ์เข้าถึงร้านค้า ดังนั้นนี่คือฟีเจอร์การจัดสรรบริการลูกค้าผ่าน Duo หากคุณมีคำถามหรือต้องการความช่วยเหลือเพิ่มเติมเกี่ยวกับฟีเจอร์นี้หรือฟีเจอร์อื่นๆ สามารถติดต่อทีมบริการลูกค้าของเราได้ผ่านการแชทสดหรือข้อความ WhatsApp ขอบคุณครับค่ะ